สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆทุกคนเนาะ มื้อนี้ล้วนก็สิพามาเบิ่งในผ้าคลุม ผักล้วนที่ล้วนเคยไอ้ที่ล้วนปลูกไว้น่ะจ้ะเพื่อนๆเนาะมื้อนี้อากาศก็ หนาวเด้จ้ะหนาวอากาศมื้อนี้เป็นหมอกจ้ะ แล้วก็เอ่อ ล้วนก็บ่ได้มาเบิ่งผ้าคลุมไอ้ที่ล้วนปลูกผักไว้โดนแล้วเด้จ้ะก็ประมาณ ประมาณไอ้จักอาทิตย์แล้วเนาะที่ล้วนบ่ได้ไปเบิ่ง ประมาณไอ้สี่สาม สามสี่มื้อแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้านี่เดี๋ยวล้วนสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะนี่ล้วนสิพาเข้าไปเบิ่งไอ้ผ้าคลุมนี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ะไปเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ จ้าเพื่อนๆจ้ะไปเข้าไปกับล้วนเนาะจ้ะเนาะเข้าไปเบิ่งจ้ะว่า สองสามมื้อล้วนบ่ได้มาเบิ่งว่าต้นหอมกระเทียมเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ อืมนั่นเด้จ้ะที่เพื่อนเห็นนั่นเด้อจ้ะมันเป็นต้นกระเทียมกับต้นหอมเนาะจ้ะเนาะอืม หลายมื้อที่ล้วนบ่ได้ เข้ามานะจ้ะบ่ได้มาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็อันนี้กระเทียมก็สิใหญ่ไวกว่าต้นหอมเด้อจ้ะปลูกพร้อมกันเนาะจ้ะปลูกพร้อมกันแต่ต้นนั่นน่ะจ้ะสูงๆนั่นน่ะจ้ะ กระเทียมก็สิใหญ่กว่าเนาะจ้ะ กระเทียมก็สิสูงกว่าจ้ะ นี่เด้อจ้ะนี่เนาะอันนี้กระเทียมเด้อจ้ะนี่โอ้ สูงๆเนาะจ้ะเนาะพอบ่ค่อยมีแดดเด้อจ้ะ มันก็ต้นสูงดีอยู่อันนี้ก็หอมเด้อจ้ะ อันนี้ต้นหอมอืม หอมที่ หอมแดงเนาะที่ล้วนปลูกไว้จ้ะมันก็ ก็ใหญ่ใหญ่ไวคือกันจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเนาะจ้ะอันนี้ก็ ต้นน้อยๆนี่มันเป็นต้นลีกจ้ะลีกมันก็คล้ายๆหอมเลยจ้ะ แต่มันสิหัวใหญ่กว่าต้นหอมเนาะจ้ะ นี่จ้ะต้นต้นลีกนี่น้อยๆเด้อจ้ะนี่เนาะมันก็ใหญ่อยู่จ้ะแต่ก็บ่ค่อยใหญ่ไว ต้นลีกนี่ก็ ไอ้ มันก็ทนอากาศหนาวคือกันเด้อจ้ะลีกนี่นะจ้ะ อันนี้ก็ต้นสาระลีเนาะสาระลีจ้ะ ใบสาระลีก็คือสิทนหนาวอยู่นะจ้ะนี่เนาะก็ยัง มีใบก็เจริญเติบโตแหน่ก็ใหญ่อยู่เด้อจ้ะนี่เนาะจ้ะใหญ่ๆอยู่เนาะจ้ะ ก็นี่แหละจ้ะเพื่อนๆเนาะโอ้เนาะก็ โอ้ยต้นนี้เนาะล้วนบ่ได้มาเบิ่งเห็นบ่จ้ะนี่ นี่นี่ทาบทาบหรือว่าสลักนะจ้ะมันกินนี่นี่นี่โอ้ยเนาะนี่นี่ จ้ะล้วนก็โอ้ยต้องหาวิธีแล้วจ้ะนี่นี่จ้ะก็หลายต้นอยู่เด้อจ้ะนี่มันกินของล้วนนะจ้ะล้วนบ่ได้มาดูแลเอาเนาะ มื้อแลงนี่อยู่ล้วนต้องหาวิธีป้องกันเนาะจ้ะนี่โอ้เฮ็ดบาป นี่เนาะนี่เนาะจ้ะอืม จ้ะอันนี้ก็ต้นผักอีหินเด้อจ้ะนี่ผักอีหินก็ทนฤดูหนาวเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะอันนี้ต้นบะเขือเนาะจ้ะเนาะที่ บะเขือนี่ก็โอ้ยเพื่อนๆจ้านี่เบิ่งตินี่สิตายหมดแล้วเด้นี่จ้ะเนาะ สีเหลืองๆเฉาหมดแล้วนี่บะเขือล้วนที่ล้วนว่าเกิดว่ามันสิ เนาะเดี๋ยวหามันอยู่ได้ฤดู หนาวแหน่แล้วก็นี่แหละจ้ะล้วนว่าคือสิอยู่บ่ได้ถึงหรอกจ้ะนี่นี่เริ่มเริ่มไปแล้วเนาะจ้ะ อืมเสียดายเสียดายอยู่จ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเอาไว้ ปีหน้าก็สิปลูกไวๆเนาะจ้ะเนาะจ้ะ จะเริ่มปลูกไวๆ นี่ก็ต้นกระเทียมเนาะจ้ะเนาะกระเทียมล้วนเด้อจ้ะนี่กระเทียมจ้ะ อันนี้ก็บักพริกเนาะจ้ะบักพริกก็ ก็สิพอทนแหน่อยู่นะนี่ล้วนว่าเนาะคือสิผ่านผ่านฤดูหนาวได้บ่ได้อยู่เนาะจ้ะพริกสิทนหนาวกว่าเอ่อ มะเขือเนาะจ้ะเนาะล้วนสังเกตเบิ่งเด้อจ้ะนี่จ้ะ จ้ะอันนี้ล้วนปลูกมันก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะสิงไคน่ะจ้ะเอออันนี้ปลูกก่อนจ้ะ อันนี้ปลูกก่อนเด้อจ้ะนี่ปลูกก่อนจ้ะ อันนี้ก็ต้นมะเขือนี่แหละจ้ะเนาะ ที่ล้วนอันนี้เนาะจ้ะเนาะจ้ะ อันนี้ก็ต้นบักพริกเด้อจ้ะบักพริก มันก็บ่ทันตายเนาะบักพริกก็ทนหนาวอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะอืม อันนี้ก็ต้นผักกฐินบ้านเฮานะจ้ะภาษาลาวว่าผักเกษตรเนาะผักกฐินจ้ะ นี่ก็แต่มันก็บ่เจริญเติบโตปานใดเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะจ้ะ อันนี้ก็ต้นหอเอ้ยบ่ผิดต้นกระเทียมที่ล้วนปลูกหลัง ปลูกหลังอันนี้เด้อจ้ะปลูกหลังไอ้ถาดนี่เนาะ จ้ะถาดนี่ปลูกหลังมันก็เจริญเติบโตอยู่จ้ะก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ อันนี้หอมที่ล้วนเคยลง YouTube นั่นแหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่เนาะที่พาลูกอ่ะนี่พ่อ จ้ะมันก็งามแน่อยู่เด้จ้ะเนาะนี่ต้นหอม เนาะที่ว่าล้วน เอา ลง YouTube บางส่วนล้วนก็เก็บไปกินแน่อยู่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆเนาะนี่แหละจ้ะต้นหอม จ้ะที่ต้นนั้น อันนี้ก็ต้นกระชายดำจ้ะเพื่อนๆกระชายดำที่ ล้วนเคยเอาลง YouTube เนาะจ้ะ ตัวนี้ก็ใบมันก็เริ่มเหลืองๆหรือว่ามันสิจั่งใดเนาะล้วนว่าเดี๋ยวล้วนสิ ลองขุดเบิ่งหัวมันเบิ่งเนาะจักอีกอาทิตย์หน้าหรือว่า สองสาม มื้อนี่จ้ะล้วนสิลองขุดเบิ่งว่า มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะอืม นี่แหละจ้ะเพื่อนๆแล้วลองไปอันนี้ก็ผักเอ่อผักอีหินเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ผักอีหิน แต่ลูกเอามาปลูกไว้ในตะกตาเนาะจ้ะเนาะผักอีหินก็ทนฤดูหนาวจ้ะแต่บ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอากาศมันหนาวเด้จ้ะอืม นี่จ้ะอยู่ในกระถางนี่เนาะผักอีหินเนาะ จ้ะอันนี้ก็ผักอีหินคือกันจ้ะแต่บ่ค่อยงามเนาะจ้ะอันนี้ อันนี้ก็คือว่าเลยจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็ อันนี้ผักอ่า Purple Sprout เนาะที่ว่า นี่จ้ะรุ่นก็ปลูกใส่กระถางไว้ก่อนแต่ต้นมันสิใหญ่อยู่จ้ะแต่ นี่จ้ะนี่อีกอีกถางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อืมอันนี้ก็ต้นหอมจ้ะหอมที่ล้วนปลูกไว้อ่าระยะหลังๆตอนนั้นนะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ก็คือว่าได้ Purple Sprout หลายต้นอยู่แล้วมันใหญ่ล้วนก็สิเอาออกมาปลูกไว้นำดินนะจ้ะเนาะ จ้ะอันนี้ก็คือกันจ้ะอ่า Purple Sprout จ้ะ นี่เด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็ กระเทียมจ้ะกระเทียม จ้ะ อันนี้ก็ Purple Sprout จ้ะ อันนี้ก็ กระเทียมจ้ะนี่กระเทียมเนาะจ้ะลูกก็ปลูกไว้ทุกกระถางอยู่เด้อจ้ะแต่มันก็เจริญเติบโตช้าเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะจ้ะอันนี้มันก็เหมาะเอ่ออันนี้เขาก็ในฤดูของเขานะจ้ะมันทนฤดูหนาวอยู่จ้ะ Purple Sprout แต่ต้นมันยังน้อยอยู่เด้อจ้ะโอ้นี่เนาะหอมรสปลูกมันก็บ่ใหญ่เด้อจ้ะนี่เนาะอันนี้ก็ต้นหอมหอมหัวใหญ่เด้อจ้ะรวดปลูกว่าสิกินใบมันนะจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็คือการหอมหัวใหญ่ก็บ่ค่อยใหญ่เนาะจ้ะเนาะแต่กระเทียมนี่ก็สิเจริญเติบโตไวเนาะจ้ะเนาะอากาศหนาวเนาะจ้ะเนาะกระเทียมกับต้นหอมนี่จ้ะนี่จ้ะอีกกระเทียมเนาะ แต่หอมหัวใหญ่นี่ใหญ่สากว่าหอม หอมแดงบ้านเฮาเด้จ้ะอืม จ้ะ อันนี้ก็อีกอันนึงเนาะจ้ะอันนี้หัวหอมใหญ่ปลูกบ่ค่อยใหญ่ไว นี่หัวหอมใหญ่ปลูกเจริญเติบโตช้าแต่หัวหอม อ่าหัวหอมบ้านเฮานี่จ้ะนี่ที่ร่วนซื้ออยู่นี่เนาะจ้ะหัวหอมน้อยๆนะจ้ะหัวหอมบ้านเฮาแหละเนาะหัวหอมแดงน่ะ จ้ะใหญ่ไวอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเปรียบเทียบสรุปไปแล้วก็ หอมใหญ่ของเมืองนี่เนาะหอมหัวใหญ่ สิบ่ค่อยใหญ่ไวคืออ่า หอมแดงบ้านเฮานะจ้ะนี่แหละจ้ะเพื่อนๆเนาะนี่จ้ะอันนี้ลวดปลูกปลูกรุ่นหลังเด้อจ้ะนี่หลังรุ่นหลังจ้ะ เนาะจ้ะก็ ก็งามเด้นะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเนาะล้วนว่างามอยู่เด้จ้ะนี่จ้ะจ้ะเอ่อที่ว่ากระถางที่ล้วนหอยนี่ล้วนก็คือว่าแหละจ้ะเนาะ ล้วนก็ปลูกเป็นหัวหอม ล้วนก็ปลูกเป็นกระเทียม จ้ะแต่มันก็บ่ค่อยงามตามฤดูกาลเพราะว่าหยังคือว่าแหละจ้ะอากาศมันหนาวเนาะจ้ะ แต่ล้วนก็คิดว่าปีหน้านี่เนาะล้วนก็สิปลูกแบบว่า ปลูกไวๆนะจ้ะว่ามันสิได้ งามไวๆเนาะจ้ะเนาะบักเขือนี่ล้วนที่ต้องเอาลงไว้ก่อนเด้อจ้ะบักเขือ จ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละจ้ะผักเมืองหนาว เราเห็นสำนีปลูกได้สำนีเนาะ ก็เฮ็ดให้คนปลูกก็ดีใจได้จ้ะแต่ก็ ต้องมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่า เอ่อ แมงเนาะแมงไอ้แมงทาบน่ะเลยอยู่นี่เขาเอิ้นสลักนะจ้ะเนาะ มันก็สิกิน ใบกินหยังเนาะจ้ะก็เฮ็ดบาปมันอยู่เนาะเนาะจ้ะจักสิเฮ็ดบาปเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันมากินผักเอาเด้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆจ้า กาล้วนก็ขอขอบพระคุณเด้อจ้ะทุกๆท่านทุกๆคนเนาะ ที่มาให้กำลังใจล้วนเสมอมานะจ้ะล้วนก็ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้ะอายุมั่นขวัญยืนเนาะจ้ะเนาะมีเงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะ ก็มีความสุขเด้อจ้ะทุกท่านทุกคนเนาะจ้ะก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ จ้าสำนีเด้อจ้าล้วนก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย